สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดสงขลาค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือวัดนางเหล้าค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะองค์พระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ ที่อยู่บนอาคารค่ะ ทำให้เราต้องยูเทิร์นเข้ามาชมความงามแล้วก็กราบสักการะกันเลยค่ะ วัดนี้นะคะเดิมไม่ได้ชื่อวัดนางเล่านะคะ แต่ว่ามีชื่อว่าวัดนางลาว ซึ่งอุบาสิกาใจดีค่ะ ชื่อว่านางลาว เป็นผู้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างวัดค่ะ ก็เลยเป็นชื่อวัด หลังๆเรียกเพี้ยนกลายเป็นวัดนางเหล้าตามปัจจุบันเนี้ยค่ะ ถ้าใครไปสงขลานะคะ อย่าลืมแวะวัดนี้นะคะ วัดที่สวยงามแล้วก็สักการะผู้ใหญ่เดินไม่ยากค่ะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้ววัดหน้าจะเป็นวัดอะไรไปตามชมกันค่ะ